สวัสดีครับ บ่าวเฒ่าสวัสดีท่านผู้ชมครับ วันนี้วันที่ สิบสาม มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับผม พาย เอฟ ซี แฟนคลับทั้งช่องครับ เดินทางนะครับ มาหาปู่ห้าเจ็ดแปดพี่น้อง มาเยี่ยมปู่นะครับผม พา เอฟ ซี มาฟังนำกัน อาการปู่เป็นจังไดไปหาหมอหมอว่าจังได นะครับพี่น้อง นะครับ สาธุบุญกับ เอฟ ซี เด้อนะครับผมที่ได้ซอยปูนะพี่น้องเนาะ ที่ได้ ซอยปู นะครับท่านผู้ชมเอาโค้งสุดท้ายใกล้เข้ามาแล้วนะครับมันนี้ก็เดินทางมาหาปูนะครับผมจะมาฟังนำกันงวดวันที่ สิบหก มิถุนายน สองพันห้าร้อย หกสิบเจ็ด นะครับมันนี้ก็จะนำปัจจัยมาถวายปูน้ำมาเยี่ยมปูน้ำพี่น้อง นะครับมาถามอาการปูน้ำเป็นจังได นะครับ ปลาท่านผู้ชมมันนี่ก็ปลาเห็ดออกมากมันเห็ดปวกไก่หน่อยเห็ดปวกไก่หน่อยออกท่านผู้ชม อ่ะ นะครับมีแต่ปลา เขียวหลังจากฝนตกนะครับท่านผู้ชม เขาไปกราบนมัสการปูน้ำกันเขาไปชมเขาไปฟังน้ำกันพี่น้อง ไปถามอาการปูเป็นยังไงพามาเยี่ยมปูน้ำกัน นะครับ มีแต่ปลาเป็นแต่เห็ดออกดีที่พี่น้อง นะครับเดี๋ยวพาท่านผู้ชมไปเก็บเห็ด <laughs> กราบนมัสการครับปู
กราบนมัสการเจ้าค่ะ
อ่าอ่าเจริญพร
เอาครับครูดาวเพิ่นฝากมาทำบุญน้ำปูกับ เอฟ ซี นะครับผม แล้วก็
อ๋อ
คุณดวงเดือนเพิ่นว่าฝากบอกปูเด้อโอนซอยปูแล้วว่าสั่น
อ๋อ อ๋อ อ๋อขอ
พอปูครับ
ให้ เอฟ ซี
ครับ
ผู้หาเจ็ดแปดเนคน
ครับ
จงร่ำรวยร่ำรวย
ครับ
มีความสุขความเจริญ สุขภาพร่างกายแข็งแรงตลอดไปเด้อสาธุโดยอายุวรรณะสุขะพละ
อ้าว
จตุรพรไทยทั้งสี่ประการคืออายุวรรณะสุขะพละ ปฏิสันธนาสารสมบัติ ทุกประการขอให้ มีความสุขความเจริญตลอดไปเด้อสาธุร่ำร่ำรวยรวย
อ้าว สาธุครับปูครับ
อื ม
เอฟ ซี ผู้เพิ่นโอนให้ปูก็มีครับคุณดวงเดือนเพิ่นว่าฝากบอกปูแน่สั่น
อ่า อ่าจะจะเข้าซะก่อน
ครับ จะเข้าสกลมาปู
ร้านโตกาแล้วเข้าซะก่อน
ครับเมื่อใดล่ะปู
ก็ มันโตกามื้อนี้คือมื้ออื่นนี่ล่ะ
ครับ
ถามซุ่มโยมอยู่บ้านทำหน้าเวทไปต้องได้นอนสองคืน
ครับ
คืนสามจังสิได้มา
ครับ
เข้ายังก็ขี้โม
เขาขี้โม่บ่ปู
เออเออ
อืม
อืมบ่ได้พาบ่
หมอเพิ่นบ่ผ่าเพิ่นว่าให้ไปเข้าเคโม
ให้เขาคีโม
เออ
อืม
ไปเมื่อนั้นกันว่าได้ผ่าก็ฉีดยาให้ยายว่าบ่ต้องผ่าบอกหมอว่าต้องผ่ายายก็ไปหมอก็เลยบ่ผ่าให้ว่าเฮ็ดจั่งใดคันบ่ผ่ามีแต่เข้าเคโมว่าซั่น
เขาคีโม
เออ
สกล
คีโมหรือเคโมนี่ล่ะ
คีโมครับเขา
คีโมเจ้าค่ะ
เออเออ
คีโม
ค่ะคีโม
เขาสกลพุ่น
อืม เขาสกล
เออ
ครับ
สามทุ่มเขาเจ้าไป
ครับ
ก็ได้เจาะเลือด
เขาจะเจาะเลือด
เออ
ครับปู
นอนสองคืน
นอนสองคืน
เออบัดนี้ก็คืนสามมาบัดนี้มีแต่รอหมอนัด
ครับ
อืมนั่นได้เที่ยวไปเที่ยวไปจนเขาเคโมมันคุณลางคนก็เคยเข้าสามเที่ยสี่เที่ยไปจั่งซั้นนะ
ครับก็ได้ไปตลอดนี่ปู
เออ
ครับ
กูก็บ่เคยดอกเขาว่ามันเซา
ครับเพิ่นจะส่งไปหุ้นไปส่งรักษาอยู่สกล
เออ เออซะก่อน
หมอส่งไปสกล
เออ
ครับผม
อยู่สว่างมันมันมันบ่มีอันอิหยัง
เอาท่านผู้ชม เครื่องมือ
เคโมเคมันบ่มีเครื่องมือ
เออบ่มีเครื่องมือต้องเข้าโรงพยาบาลไงสกลเอาท่านผู้ชม
บ่มีเครื่องมือเออ มีแต่ผ่าตัดให้ซื่อๆอยู่สว่าง
ค่ะ
อืมครับเอาพี่น้องนะครับปูว่านะครับจะต้องเดินทางนะครับเข้าไปรับการเขาคีโมอยู่สกลอยู่โรงพยาบาลไงสกลท่านผู้ชมอ่าเอานะครับ
ยามเว็นก็บ่ค่อยฉันดอกข้าวฉันหมากไม้
สัตว์มังไม้
เออฉันหมากไม้หมากได้ไปยามมื้อเช้าฉันข้าวเจ้า
หมอเขาบอกว่าให้กินหยังล่ะปูให้สันหยังล่ะครับหมอ
ฉันอาหารย่อยง่ายเพิ่นว่า
สารอาหารย่อยง่าย
อ่า
ครับ
อย่าไปฉันเนื้อ
อย่าไปสันเนื้อ
อ่า
ครับ
บ่บ่ฉันเลยแม้แต่เนื้อไก่ก็ยังบ่ฉันก็คือว่านั่นแต่ว่าเป็นเนื้อต่อไป
ครับ ครับ
บ่ฉันเลย
อ่างดสันก่อนปู
เออ แต่ว่าเห็ดนี่ได้อยู่เห็ด
ครับผม ครับ
เออเห็ดก็ต้องเลือกเด้
ครับ
เห็ดซุมมันมันย่อยง่ายๆเห็ดขอนขาวนี่ย่อยยากเด้
ครับ ครับ
ค่ะปู
อ่ามันย่อยยากเห็ดระโงกจั่งซี้ก็ฉันได้อยู่
อืม ครับ
เห็ดระโงกเห็ดเห็ดเผาะน่ะบ่ฉัน
ครับ
เห็ด
ย่อยยาก
เห็ดพอมันอืดเจ้าค่ะ
ครับปู
เออ
ท้องอืดเห็ดพอค่ะ
ท้องเออเห็ดเผาะบ่ฉัน
ฝันดีป่ะปูฝันดีป่ะครับผม
มันไอ
ครับ
ไอ
โอ้เอาปูยังไออยู่ครับปู
แล้วซื้อยาแก้ไอมาประจำ
ครับมีเปลี่ยนแปลงมาปู
มันมีแต่เพิ่มไปคู่เดียว
มีเพิ่มมาปูเพิ่มใสๆเพิ่ม
เพิ่มคู่เดียว
เพิ่มเส้นนี้เลยบ่ปูอันนี้ปูเอานี่ครับผมอ่าเอาท่านผู้ชมปูมีเพิ่มให้เด้อพี่น้องเด้อนะครับเอาให้ปูเขียนให้ไหมก็ได้
มาลงนี่ล่ะคู่เดียวแล้ว
ลงนี่เลยบ่ปูอ่าเอาท่านผู้ชม
มีเท่านี้
เก้าหาบ่ปู
นี่เดี๋ยวต้องงงหา
ครับ
บานี่หกนี่ มันสิมี หกเจ็ดบ่ต้องเรียนนะหกเจ็ดบ่ต้องเรียน
ครับ
หกเจ็ดบ่ให้เรียน
ครับ
เลขบ่ต้องออกยาก มีเท่านี้ล่ะนี่
หกสี่
เออมีเท่าหนึ่งสองสามสี่ห้า
ครับ
เลขสามตัวบาดนี้
ครับ
ศูนย์หกห้า
ครับเขียนเส้นนี้ก็ได้ปูเนี่ย
อ่ากับ สี่ หกเก้า
สี่หกเก้า
มีเท่านี้ล่ะ
ครับผม
มันก็บ่หลายคู่หรอก
ให้เน้นตัวใดล่ะปู
มีหกหกหกห้าหกเก้าหกสี่ กันเก้าห้า
หกเจ็ดนี่ปูตัด
บ่ได้
ครับ สามตัวมีศูนย์หกห้ากับสี่หกเก้า
เอ
ครับ
อย่านมันไปน้ำกันอีก
ครับ
วางหันมันกับไปน้ำกัน
เน้นตัวใดล่ะปู เน้นนี่บอกหกห้าหกหกคือเก้าบอกเน้นตัวใดครับ
นี่ล่ะ
ครับ
นี่ล่ะนี่ตอนนี้ตัวเด่น
ครับ ครับปู อืม เอาเนาะครับท่านผู้ชม
ผู้พัน ขอส่งขอหยังก็เกี่ยวกับพญานาค
ครับ
ถ้าถูกงวดนี้สามตัวเนี่ย ปู่ต้องหยุดซะก่อน
ครับ
เพราะว่าปู่กำลังป่วยเป็นวางสัน
ครับ อ่า เพิ่นว่าให้ปูหยุดไปก่อน ครับท่านผู้ชม นี่ เอาพี่น้อง ผู้ใดจะซอยปูได้อพี่น้องเด้อแคปหน้าจอนี่ครับผมเพราะว่าปูจะต้องเดินทางเข้าไปเข้าคีโมนะครับผมอยู่ โรงพยาบาลสกลมาปูไปโรงพยาบาลสกล
โรงพยาบาลซะก่อนอีกประมาณ มันก็หลาน มันวันแล้วดูแลเดี๋ยวตกก้ากัน
ครับ ครับ อ่าท่านผู้ชมปู
มันว่างแล้วก็มันไปมันก็ต้องได้นอนสองคืน
ครับ ครับผม เอานะครับ ปูสรุปให้เลยเด้อพี่น้องเด้อนะครับผม บนหกกับเก้าเหมือนเดิม นะครับปูมีเพิ่มเข้ามาคือ
อืม
หก สี่กับเก้าห้า สามตัวมีเพิ่มให้สี่หกเก้า นะครับเน้นเน้นเน้นตัวนี้บ่ปู เน้นศูนย์หกห้า
เลขก็เฮ็ดก็คือให้เบิ่งนั่นล่ะ
ครับ
งวดนั้นมาสี่
ครับ
งวดนี้มาห้า
ครับ
มันเป็นไง เก้าห้าหกหก
ครับ
หกห้า
ครับ
นี่ล่ะ
หกเก้านี่ก็เน้นให้กัน
หกเก้ามันก็เป็นได้คือกัน
หกเจ็ดนี่ตัดออก
ตัดออกว่ามี
หกเจ็ด
ว่าเอาหกเก็บเลขพ่อสอออกยาก เลขพ่อสอมันออกยาก
อ่า
เดี๋ยวท่าน
ครับ อืม เอานะครับท่านผู้ชม มาหาปูมาถามอาการปูนะพี่น้องเนาะปู
ว่าเพื่อนมั่นใจนั่น
ครับ
มันจะมั่นใจตัวนี้กับตัวนี้
หกสี่หกสี่กับหกห้า
หกสี่หกห้า
ครับ
ความมั่นใจนะ
ครับมันใจตัวไหนก็ปู
อืม
ปู มันใจตัวไหนก็ครับ
หกห้ากับหกสี่หกห้า
ครับ
หกสี่
ครับ
น่ะ
อืมอันนี้มีเพิ่มเข้ามาให้เก้าหาน้ำ
อ่ามันเพิ่มให้คือกล่องหาเท่านั้น
ครับผม
กับหกสี่เริ่มใส่เหมือนวันมีหกสี่
ครับ ครับ อืม ผู้เพิ่นเป็นร่างทรงพญานาคเพิ่นเน้นมาให้ตัวนี้บ่ปู
นะ
ผู้เพิ่นเป็นร่างทรงพญานาคเพิ่นเน้นมาให้ตัวนี้บ่
มัน เลขลอยมาไล่ มันเคยไปบนไปล่าง
ครับ เอาปูเขียนรอยมาไล่ให้ เอฟ ซี เพิ่นเบิ่งนะ อ่า เอฟ ซี เพิ่นก็อยากเบิ่งร้อยมาลัย
เลขออก
สาไอห้าเก้าสาม ล่างออก
ออกสี่สอง
สี่สอง ครับ ได้เจ็ด
อยู่นี่มันต้องไปเยอะ
ครับ
ไปตัวนึงจะได้แล้วที่เอาเจ็ดก็บ่ต้องไประวัง
โอ้ ครับ อืมต่อปูมักปูมักหกเก้า
อืมระวังก่อน
ครับ
มึงไปกัน มึงเนาะ
โอ
ระวังตอนนี้ฟังหัวห้าเก้าห้านี่เนาะ
้ หก หกห้าเก้าห้า
อ่า
อืม
นั่นล่ะ นี่ลอยมาไล่
ร้อยมาลัยท่านผู้ชมนี่ร้อยมาลัยแต่ว่าปูมักชุดนี้
บ้านเนี่ย
ครับ
ห้าเก้าสาม
สี่ปู ได้หก
เคยเห็นให้เบิ่งอยู่นี่
ครับ อืม
ร่างแท้ก็ออกใส่กันเด้
กับมาหกหาอันนี้กับมาหกสี่ได้มาปู
อ่านี่ก็หก
ครับ
ร่างแท้ออกใส่กัน
ครับ ครับผม อ่า เอานะครับท่านผู้ชม อ่าแจ้งข่าวถึง เอฟ ซี นะปูเนาะ
อ่า
ฝากบอกฝากปู
หลายงวดหลายงวดได้บ่าวเนาะที่มันบ่พลาด
ครับ
งวดนั้นได้หนึ่งเนาะ
ครับ
ไปหนึ่งเจ็ดหนึ่งหก
ครับ
งวดรุ่นมา มาได้เก้า ก็มาออกเก้าสาม
ครับ
งวดรุ่นมามาได้ มาได้อันสี่
ครับ
ก็ไปออกสี่สองนี่
ครับ
วันนี้ได้หกมาเนี่ย
ครับ
ส่วนมากจะเข้าหลักสิบ
ครับ เอาปูประกาศบอก เอฟ ซี
เออ
ปูจะได้เข้าไปโรงพยาบาลสกล
โรงพยาบาลซะก่อน
ไปเข้าคีโม
อ่า
เอาคีโมจะบ่ได้นอนหลายคืนบ่ปู
ถามน้าเพิ่นเคยไปนอนสองคืน
ครับ
คืนสามก็ได้มาบัดนี้ถ้ารอหมอสินัดอีก
ครับ
นัดนัดเรื่อยๆอยู่ดอก
อ่าเอาท่านผู้ชม
บ่ได้นัดเที่ยหนึ่งเที่ยเดียวนัดไปเขาแค่โมเขายาว่าง่ายๆคือเขายา
นะครับ พี่น้องนะครับ เขายาเอาแคปหน้าจอเด้อท่านผู้ชมเด้อนะครับหาผู้ใดอยากซอยปูพี่น้องนะครับปูจะต้อง
ระยะทางมันมันสิร้อยโลพุ่นตั่ว
อ่า อ่าแคปหน้าจอนะครับท่านผู้ชมเอาปูย้ำให้แล้วนะครับ พี่น้องนี่ครับ โค้งสุดท้ายนะครับ เด่นหกกับเก้าคือเก่าเด้อพี่น้องเด้อหกเก้าหกเจ็ดปูตัดออกหกหกห้าหกหกหกสี่ปูไม่เพิ่มหกสี่กับเก้าห้า
ระวังติดหกนี่ไว้ระวังหก
อ่า นี่ปูจับใส่หกสี่
อ่า
หกหาหกเก้าหาเก้าปูไม่เพิ่มเก้าหามานำ
อืม อืม
นะครับเน้นเพิ่มสามตัวอีกตัวหนึ่งคือสี่หกเก้า เน้นอีกคู่หนึ่งคือหกสี่ท่านผู้ชม นะครับงวดที่แล้วนี่ก็เข้าสี่สองตรงๆกับเก้าสาม นะครับสามตัวศูนย์หกห้า ตาปูเน้นเน้นหกหากับหกสี่บ่ปู
เออ วันอาทิตย์มีกำลังวันหกระวังดีๆ
ครับ เน้นหกหากับหกสี่
เออนี่หกสี่ขันมันมาถึงก็มาได้
ครับ
กับหกห้าไปได้หกเก้าก็บ่ได้เก้าห้าก็บ่ได้สองกับเจ็ดนี่บ่เอา
ครับ
สามตัวนี่เคยอ่อย สูตรนี่มันเคยไปแถวนี่มันเคยไปนี่
ครับ ครับ
<coughs> เก้าสามนี่คือจะบ่ออกอีกดอก
ครับ เอากราบขอบคุณขอบคุณปูนะครับปูก็จะได้ต้องเข้าไปรักษาอาการเด้อพี่น้องเด้อเขาคีโม
อ่า เขาขี้โม้มันก็ ก็สิ บ่ได้พา
ครับ
ไปเข้ายาเพิ่นว่า
เข้ายา เอาท่านผู้ชม
กูก็บ่เคยบ่รู้จักดอกเข้ายามันเข้าจั่งใดเข้าคีโมเข้าจั่งใด
อ่ะ อ่ะเอาท่านผู้ชมนะครับพอกันคลิปหน้าได้อพี่น้องเด้อแจ้งข่าวเอฟซี
ก็คือมีแต่ตรวจเลือดที่แรกไปเพิ่นว่าตรวจเจาะเลือดซะก่อนเดะ
ครับ ครับ
อ่าเอาเลือดไปตรวจซะก่อน เพิ่นว่า ไปฮอดก็สิเจาะเลือด
ครับ
บัดนี้จักสิได้เข้าน้ำเกลือรึเข้าบ่ได้เข้าแต่ว่าเข้าคีโมนี่ คิดว่า ได้เข้าน้ำเกลืออยู่ดอก
ครับผม
เออ
เอาท่านผู้ชมนะครับเนาะครับแจ้งข่าว เอฟ ซี ได้อพี่น้องเด้อพอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ